สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้น้องลุงป้าอาอา หมู่พวกคนฝูงสุขุสุคนครับ สวนอาวงึด เกษตรอินทรีย์วิถีธรรมชาติ แบบพอเพียงเพิงผ้าตนเองให้มากที่สุดครับ มื้อนี้สวนอาวงึด สิพามาเบิ่ง การเฮ็ดกระบะปลูกแหนแดงนะครับ ไป ไปเบิ่งนำกัน ตามมาเลยครับ นี่ครับตอนแรกก็ตีเป็นคอกขึ้นมาสักก่อน ตัดใหม่เป็นท่อน ตัดใหม่เป็นท่อนเนี่ย ความสูงกับประมาณห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็ตีเป็นคอกครับ ตีเป็นคอกแล้วก็เอาผ้าล้านเนี่ยมา มาปู มาตึงไว้ เจตนา เอาผ้าล้านเนี่ย มารับน้ำหนักของน้ำแรงแรงตึงของน้ำ นะครับแรงดันของน้ำ ข้างข้างๆก็ เอาไม้ตี เพื่อ ให้มันแข็งแรงครับ เอาผ้ายางดำมาปูครับ อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าประมาณ สามสิบเซนครับ สามสิบเซนก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็สิอยู่เหลืออยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ผ้าล้านกับผ้าล้านเก่าครับ สิเบิดอายุการใช้งานแล้วล่ะ จากผ้ายางดำเนี่ยก็ก็หนาพอสมควรอยู่แต่ว่า เขาก็ซอย ซอยแรงดันของผ้ายางดำเนาะ ให้มัน มีอายุการใช้งานโดนขึ้น ความหนากับ สามจุดหก เมตรคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตร แล้วก็ความยาว ความยาวเท่าไหร่นี่สี่สิบ y y แปลว่าอย่างน้อบัดนี้ <laughs> หลาหรือเปล่า นี่ครับ ตัดขวดน้ำเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็พับครับพับ พับอีกเทื่อนึง แบบนี้ ตะปูน้อยตะปูเข็มนี่ครับ ตอกลงไป ตอกลง หัวผ้ายางนี่แหละ กับไม้ครับ นี่ครับหัวผ้ายางตอกมากเลยครับ หลังจากแล้วข้างนั่นนะ ข้างนั้นคุณเรียบร้อยเอาก็มาจับ ด้านยาวนะครับตรงกันข้าม เนี่ยด้านด้านตรงกันข้าม เนี่ยมันจะมี อ่า ร้อยร้อยพับอยู่ครับนี่คือครึ่ง กึ่งกลางกึ่งกลางของพยางเขาก็ กับกึ่งกลางของบอกันที่เขาวัดไป กะกะเอา
ปลาเกียวันนี้ดีเลยจะได้ทำสระว่ายน้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาดา
ฮะ ป้าเกียวจะทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องเอาปลาทู ป้าเกียวจะทำแบบนี้เหรอ
อ๋อเขากึ่งกลางนี่พอดี อืม
ค่ะคุณพ่อ
อืม หลังจากตอกกึ่งกลางเรียบร้อยเขาก็ ค่อยๆตึงครับ ตึง ตึงด้านนี่มาสุดขอบอก อีกข้างหนึ่ง พลาสติก พับคือกันเก่าครับ ถึงขอบอทางนี้เลย ผมมา ตึงขอบอ ขอบอข้างอีกข้างหนึ่งครับ โดยการแบ่งแบ่งครึ่งระหว่าง จากนี้มาถึงนี่ก็ครึ่งตัวนี้ ครึ่งก็ใส่เลย ครึ่งตัวนี้ เริ่มปล่อยน้ำเข้าไปครับ
เสียงกล่าวขานทั่วไป
จัดขอบจัดมุมครับ
ขอให้ใช้สิทธิ์พอเพียง รวมเป็นเกษตรเน้นทฤษฎีใหม่พระราโชบาย
พอน้ำเต็มเรียบร้อยยังถึงมาตีขอบ
โคกหนองนา
ตีประตูที่ขอบ
จัดหาพื้นที่อย่างดี ให้ธรรมชาติดูแลกันเอง โดยให้ทุกคนช่วยกันส่งเสริมตามโมเดลของโคกหนองนา
ขอบบ่อนี่ พื้นบ่อนี่ต้องดึงให้เรียบๆครับ เปลี่ยนชุดมาลุยในน้ำครับเพราะว่าเปิดน้ำเข้ามาเรียบร้อยเปลี่ยนชุดลงลุยในน้ำอ่าเปิดน้ำเข้ามาแล้ว มาเจอปัญหา รอยรั่ว รอยหัว หัวของพยางตะเกาหรอก แก้ปัญหาโดยใส่กาว กาวซิลิโคน รุ่นใสครับ รุ่นใสเฮ็ดติดดีกว่ากัน มันจะเป็น ห้อยหัวพอดีสองหม่องพอดี ห้อยพับ หัว หัวม่วนมัน เบิ่งบ่คักที่แรก แต่ก็ ใส่กาว ซิลิโคน กาวซิลิโคนแบบใสครับถ้าแบบอื่นมันสิติดบ่ดีปานใด แบบใสสิติดดี ครับเบิดปัญหาไปครับ ปล่อยน้ำเข้ามา ได้สักพักหนึ่งแล้ว กว้างสองเมตรห้าสิบยาวห้าเมตร ปล่อยน้ำเข้าประมาณ สามสิบเซนนะครับ สองมือแรกนี่ก็จะให้เด็กน้อยเล่นซะก่อน เพื่อว่าให้ข้อลิ้นอยู่ในน้ำประปาเนี่ย มันระเหยออกก่อน ยังจะได้เอาดินกับขี้งัวแห้ง มาลงนะครับ แล้วก็ เอาแหนแดงมาลง ตอนนี้ก็กลายเป็นสระ ว่ายน้ำของเด็กน้อยไปพังๆก่อน <laughs>
สวัสดีค่ะ
อ่างเลี้ยงแหนแดงของตา กลายเป็นสระว่ายน้ำของ หลานหลานซะแล้ว <laughs> ว้าย ดีคัก <laughs> แหนแดงบ่ทันได้มา หลานหลาน ยึด เป็นสระว่ายน้ำเรียบร้อย <laughs> เหมาะขนาด กลายเป็นสระว่ายน้ำของเด็กน้อยไปโดยปริยาย <laughs>
เธอยืนได้
ม่วนคักบัดนี้ เป็นจั่งใดน้อแหนแดงมานี่สิเอาไว้ใส่น้อบัดนี้ หลังจาก เปิดน้ำเข้าไว้ให้เด็กน้อยเล่น สองมื้อแล้วนะครับ ก็สิได้ เอาดินลงครับเอาดินเห็นสีแดงๆนี่คือเอาดินลงครับ กับขี้งัวแห้ง ดินสิบกระสอบ ขี้งัวแห้ง สองกระสอบครับเอาลงไปแล้วก็ น้ำมันก็ได้เป็นสีแดงๆ อืมเอาเอาดินลงเพื่อว่าเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เนาะครับเนาะ แล้วก็เอาแหนแดงนี่แหละลงไปอีกกิโลนึงครับเห็นรอยอยู่เนี่ยกิโลนึงได้ ซ้ำนี่แหละ บ่ทันในทั่วบ่อดอก อีกประมาณสัก เจ็ดมื้อเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิเต็มบ่อแล้วครับ นะครับในการนี้ก็ มีการหมัก ขี้งัวไว้นะครับ เอาน้ำมันมาเป็น ปุ๋ยสำหรับแหนแดงอยู่ในอ่างนี้นะครับ นี่นะครับ หมักขี้งัวไว้
เสียงกล่าวขานทั่วไป พอให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียง รวมเป็นเกษตร เน้นทฤษฎีใหม่พระราโชบาย คือโคกหนองนา
จัดหาพื้นที่อย่างดี ให้ธรรมชาติดูแลกันเอง โดยให้ทุกคนช่วยกันส่งเสริมตามโมเดลของโคกหนองนา
สืบสานพระราชปณิธาน ตามคำที่พ่อสอน
มาเบิ่งบ่อแหนแดงนะครับ ซึ่ง ก็จะเริ่มเติบโตดี ตักไปให้ไก่กินทุกมื้อครับไก่ไข่ มีส่วนหนึ่งก็ให้ปลา เลี้ยงปลาไว้อยู่บ่อหลังบ้าน ปลาก็กินดี ตอนนี้ก็เอาพืชต่างๆพืชน้ำต่างๆที่เป็นว่าผักปีพวยหรือว่าแพงพวยนี่แหละครับ แล้วก็จอกหูหนูเอามาเลี้ยงไว้ น้อยเดียวมันก็ขยายออกมาแบ่งครึ่งกันละ อันนี้กับปลาก็กินดีครับเอาลงย่ำใดกับปลาก็ กินเบิดเกลี้ยงบ่ยั้งคือกัน อืม อยู่ในภายใต้บ่อนี่ก็ เลี้ยงกุ้งฝอยไว้ครับ หา ไอ้ ย่ำอยากกินก็เอามาใส่ ดักไว้มันก็พอได้กินได้แก้วอยู่นะ กุ้งฝอยอยู่ในนี่ครับ มันก็เป็นระบบนิเวศย่อยๆ อยู่นี่นะครับ
พอให้ใช้
อาหารไก่อาหารป่า อยู่ข้างใต้ก็เป็นอาหารคนกุ้งฝอยเออ
พระราโชบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับสักก่อนนะครับพ้อกันคลิปใหม่ อืมได้ได้นำ สาระดีๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โดยให้ทุกคน ช่วยกันส่งเสริมตามโมเดลของโคกหนองนา
สืบสานพระราชปณิธานตามคำที่พ่อสอนปลูกป่าปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลา โดยใช้อินทรีย์พื้นบ้านเราเอง
สร้างงานและรายได้ เพื่อฟื้นฟูท้องถิ่นสังคมไทย มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนนั่นคือโคกหนองนา
โคกโคกโคกหนองนา เลยโปลิจิตอาสา โคกโคกโคกหนองนา จิตอาสาโปลิสเลย โคกโคกโคกหนองนา เลยโปลิจิตอาสา โคกโคกโคกหนองนา จิตอาสาโปลิสเลย